ดีมาเลาะสื่อเป็ดไก่บั่นดงเพิงบั่นนักลองดังในบั่นดวงดาวน้อยแดนสวรรค์นักลองดังตัวน,นี้เป็นกำลังดังมาเบิ่งเอาเป็ดเหรอคะเนยเป็ดก็เลยมาเลาะบิ่งทวดินกระเจาปูกูกระเจาปูกทวดิน อันนี้ได้ฮดหนาำอยู่บัสดดนี่ว่ากะเจ้าอ้บักทั่วก็ยังบรญได้ปลูกฮดหนาำโอ้ดีเลยกระเจ้าปลูกมาสื้อเป็ดนี่นกระเจ้านี่เม่ก่อนจิหอดบานก่อนจิเขาคั่วนี่ใช้มือนี่นี่หวยนี่ ออโอ้อันนั้นน้องบัวบอดันโอ้น้องบัวก็มีโอ้น้องบัวโอ้ธรรมชาติดีต้นบักบัวก็มีโอ้ไข่แล้วปลูกบนพุทธนามแล้วเลยปุ๋ยก็ใส่บ่นี่ใส่ปุ๋ยบ่นี่ปุ๋ยก็บม่ได้ใส่อีกว้าดีจัง โอ้ยกะไ่ได้ใส่อันมักถั่วนี่ก็บ,บ่ได้หน,น,น้าม่ได้ใส่้ยอ้ยักคือดีชนบ้านว้าขัดแล้วเดีวนี้ถั่วก็จาึมขักแล้วเดวนี้บ่ได้หน,น้าหดในย่จะหวยก็ได้หวบ้าน

หวยแม่ห้ำหวยโอ้ Allah. น้ำใสคักที่ดือหวยลงพึ่งจุดิน